If you want my love and you got it, anytime you want it, baby, bring your body.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกมลชนกพินโยยิ่ง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเหล่าหลวงประชานุสรณ์ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอโครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง มาดูกันเลยนะคะว่าบ้านดิฉันเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างและปลูกผักอะไรบ้าง ชนิดที่หนึ่งก็จะเป็นต้นหอมนะคะ ชนิดที่สองก็จะเป็นผักหวานนะคะ ชนิดที่สามก็จะเป็นต้นมะนาวนะคะ ชนิดที่สี่ก็จะเป็นต้นตะไคร้นะคะ และนี่จะเป็นชนิดสุดท้ายชนิดที่ห้านะคะ ต้นข่าค่ะ สัตว์ชนิดแรกนะคะ ก็จะเป็นไก่บ้านค่ะ ชนิดที่สองจะเป็นวัวนะคะ
สวัสดีครับ ผม นายสุภชัยก้านจักรนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมแปลงผักของนักศึกษาที่ปลูกไว้นะครับ
ประโยชน์ของแปลงผักนะคะ ที่หนูได้ปลูกไว้ก็จะ ใช้ในครัวเรือนค่ะ ไม่ต้องซื้อประหยัดค่ะ ลดค่าใช้จ่ายค่ะ ได้แบ่งปันผู้อื่นค่ะ นี่ก็จะเป็นผักที่ดิฉันปลูกไว้นะคะ ก็สามารถนำมาทำอาหารได้กินในครัวเรือนค่ะ ก็จบการนำเสนอแล้วนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ